หรือแม้แต่โดนน้ำครับ โดนน้ำก็ไม่เป็นอะไรสามารถจุดติดได้เหมือนเดิม นี่ครับไม่ตัดต่อ นี่ครับ จุดติดได้เหมือนเดิม ใช้ดีบอกต่อครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาที่เราใช้แก๊สพวกนี้ครับ เวลาเปียกน้ำไม่สามารถทำให้จุดติดครับ หรือแม้กระทั่งลมเยอะๆนะครับ แบบนี้ครับ ลมเยอะๆ ก็อาจจะทำให้แก๊สดับได้ง่ายหรือไม่ติดเลยครับ ฝนจะตก แดดจะออก ตัวนี้ใช้ได้หมดครับ นี่ครับ จุดเทียนแบบง่ายๆ เห็นไหมครับผม มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี ครับ มันจะมีสถานะไฟอยู่ ชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี ด้านข้างนี้ครับ เวลาเราเปิด เปิดปิดตรงนี้ครับนี่ จะมีสถานะไฟบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เวลากดให้กดปุ่มนี้ครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ติดง่ายๆ หรือแม้แต่โดนน้ำครับ โดนน้ำก็ไม่เป็นอะไรสามารถจุดติดได้เหมือนเดิม นี่ครับ ไม่ตัดต่อ นี่ครับ จุดติดได้เหมือนเดิม ใช้ดีบอกต่อครับ หรือแม้กระทั่งเราไปจุดกับตะเกียงหรือเตาต่างๆครับ สามารถดัดงอนะครับ เข้าตามซอกตามมุมได้แบบเล็กๆแบบนี้ครับ บางอันก็เข้ายาก สามารถดัดงอได้ครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับผม จะเปียกน้ำอะไรก็ใช้ได้สะดวกสบายครับ ปืนยิงแก๊สไฟฟ้า ชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี ใช้ดีบอกต่อครับ จุดติดได้แบบง่ายๆ ถึงจะลมพัด ก็ยังจุดติดได้เหมือนเดิมครับผม